บึ้มมาดีครับ บึ้มมาดีครับ ผมมีระเบิดนี่หว่าลืมไปว่ามีระเบิดแต่ไม่เป็นไรครับ อีกตัวโอ้โห4ตัวรวดดูเดือดเหลือเกิน สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนี่กับผม gongza นะครับวันนี้ท่านกันในเกม Combat Master Mobile กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ไปเจอปืนกระบอกหนึ่งที่ต้องเป็นปืนน่าจะเป็นปืนใหม่ล่าสุดเพราะว่าในส่วนของ Combat Master คราวที่แล้วเนี่ยไอในส่วนของที่เป็นแบบ ที่โดนแบนไปนะที่โดนเรียกว่าโดนฟ้องกันไปนะครับอันนั้นคือยังไม่มีในส่วนของปืนกระบอกนี้เป็นปืนยิงระเบิดครับ Grenade Launcher GL9 นะครับน่าสนใจก็เลยลองหยิบมาเล่นกันดูโอเคก่อนจะดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza เราเอาปืนยิงระเบิดไปแล้วยิงคนกันดีกว่า <laughs> ไปครับลุย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่าน เติมไวได้ทันใจ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ทุกๆ เดือน มีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นเกม PC หรือว่าเกมในมือถือ ก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบาย มีหลายช่องทางในการชำระเงิน ไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยาก หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ฟาร์มโอ้น่าจะเป็นด่านที่แคบเหมือนเดิมนะ ไหน ลองดูซิโว้ยโคตรเท่ แล้วเราจะมันยิงยังไงยิงนัดเดียวคือตุ้มตายเลยเหรอ เราต้องกดยิงอุ้ย อุ้ย M79 ครับ อุ้ย อุ้ยรุนแรงอยู่ อุ้ยเอาวันนี้เขาไม่ตายอุ้ยเอากระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยว กระสุนหมดเพื่อน บ้าเอ้ยกระสุนหมดโอ้โดนยิง แห้งเลย ไปเปลี่ยนปืนครับ เฮ้ยมือลั่นเหลือเกิน บึ้มอุ้ย reload โคตรเท่บึ้มอุ้ย reload โคตรเท่ชอบ ท่า reload เหลือเกิน มีใครใช้แบบเราไหมเพื่อนบอกเลยว่าปืนนี้ บึ้มอุ้ย <laughs> reload อย่างเท่เลยครับแต่ต้องเปลี่ยนปืนแล้วล่ะกระสุนหมด โอเคอุ้ยมีคนใช้เหมือนกันเพื่อนขอสลับปืนโอ้ขอสลับปืนก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ยปืนมันยิงมันดิอุ้ย <laughs> ปืนพกดีจังอุ้ยระเบิดติดขอหน่อยเพื่อนสวัสดีครับไม่อะไรยิงไม่ต้องเล็งยิงไม่ต้องเล็ง ยิงไม่ต้องเอาไม่โดนเอ้ยเปลี่ยนปืนก่อน <laughs> กดค้างไม่โดนไม่ต้องเล่นแล้วเอาปืนระเบิดเนี่ยผมว่าน่าจะมันสุดแล้วไปครับอันนั้นแลนตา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 มาเลยเพื่อน โอเคไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน ไงไม่ต้องยิงโดนศัตรู ยิงอัดเอาไม่โดนเพื่อนขอโทษขอโทษ อย่างเท่อุ้ยไม่โดนมีแค่4 นัดเองเหรอ กดค้างก่อน reload โอเคกระสุนหมดอ่ะมีใครเปลี่ยนมีใครเอา ปืนระเบิดมาเล่นบ้างไหมเพื่อนโอ้เดี๋ยวนะเดินโดนเดินติด โอเค ไปไหนกันครับ เพื่อนฆ่าผมหน่อยเร็วฆ่าผมหน่อยเฮ้ยมีคนเหมือนมีคนเอามาเหมือนมีคนเอามาสลับปืนมาโอเคได้แล้วเอาเดี๋ยวกดผิดแล้วโอ้ย ปุ่มมันลั่นเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว ยืนนิ่งๆไงผมชอบเอาเพื่อนแย่งทำไมเนี่ยโอ้ตายแล้ว วิ่งใส่วิ่งใส่วิ่งใส่อย่า warp อย่า warp อย่า warp ไงล่ะ <laughs> กระสุนหมดอีกแล้วโอ้โหอะไรวะอะไรเนี่ย นี่มันคือท่า reload พิเศษใช่ไหมเป็นแบบ reload เหมือนคล้ายๆ Battlefield อ่ะผมเคยเห็นอยู่ reload นี้ ให้ทายไม่โดนอะไรเลย ขอยิงหน่อยเพื่อน เอากระสุนหมดแป๊บนึงนะ ตายก็ได้เราต้องการตายครับเพื่อจะเอา
Okie dokie.
กระบอกนี้มาครับ เอ้ยยิงอะไรเพื่อน อะไรยิงอะไร double kill ไปเด้อ อุ้ยยิงกระเด้งกระดอน เกเลยเพื่อนมานะ ข้างหน้าครับอัดหน้าอุ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นปืนก่อนเป็นปืนก่อนกดผิดกดไม่โดน <laughs> เฮ้ยปืนยิงระเบิดสนุกสนุกสนุก
The other side.
โอ้ผมว่าเป็นปืนพกที่ OP มากเลยนะจริงๆ ชอบยิงคือยิงทีแบบกระเด็นอะบุ้มบัมบึ้มบุ้มบัมเลย เฮ้ยชอบผมว่าปืนนี้สนุก นะ โอ้ดีกว่าปืนพกธรรมดาอีกนะฮะเพราะว่ามันนัดเดียวคือ ผมว่ามันน่าจะมีโดน nerf แหละกระบอกเนี้ย <laughs> คือมันโหดเกินดีกระปลดล็อกดูดิเล่นเกมเร็วเลเวลขึ้นรัวๆเฮ้ยชอบสนุกผมว่าเป็นปืนพกที่สนุกมากเลยอะปืนคู่เอาไว้คลิปหน้าเนาะ <laughs> กำลังรู้สึกว่าเล่นกระบอกนี้ถูกใจมากเลยครับ เฮ้ยปลา ด่านใหม่ไม่เคยเล่นด่านนี้ไม่เคยเล่นครับ
Too easy.
อุ้ยภาพสวยเลยด่านนี้โอ้มือลั่นอีกแล้ว โอ้ เง่สงสัยผมต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วมั้งเนี่ย โอเค บึ้มมาดีครับ บึ้มมาดีครับ ผมมีระเบิดนี่หว่าลืมไปว่ามีระเบิดแต่ไม่เป็นไรครับ อีกตัวโอ้โห4ตัวรวดดูเดือดเหลือเกินเอาไปเลยเพื่อน อุ้ย มีด่านใหม่ด้วยว่ะเจ๋ง เจ๋งนี่คือเล่นมาก็เพิ่งรู้มีด่านใหม่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ละอัดหน้าไปครับหนึ่งลูก อู้ได้ปะเนี่ยหรือผมยิงตัวเองตายวะ <laughs> ฮูรา นี่ละบึ้มบัมบึ้มบัมนี่ <laughs> ผมแล้วอย่างชอบเลย เล่นก่อน nerf <laughs> nerf แน่ๆเชื่อผม <laughs> ว่า nerf แน่ๆครับจริงๆผมว่าปืนมันโหดไปอ่ะจริงๆ ปุ๊ ดูดิ ปุ๊ ปุ๊ <laughs> ปืนยิงระเบิดนี่มันสนุกจริง โอ้ my god พังหมดไปแล้วหมดไปก่อนสองลูก ไม่โดนใครเลยโดนอยู่ กดค้างไปก่อน ไม่โดน คือผมต้องการตายครับเพื่อเอาปืนระเบิดไปเล่น <laughs> ปุ๊อุ้ยเพื่อนไม่โดนขอโทษ ไอ้ยาล่าฉันยิงได้ฉันยิงได้ <laughs> เอ้ยชอบกระบอกนี้ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ เข้าไปก่อนเข้าไปลูกหนึ่งลูกหนึ่งไอ้บึ้มบัมบึ้มบัมเปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อนกดผิดกดผิด แต่บางทีผมก็ปรับปุ่มจางไปนะก็รู้สึกเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับ เราเน้นเพื่อความสนุกครับผมไปฮะ ปุ๊ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไม่โดนขอโทษที ไอ้เอาไม่โดนอีกแล้ว โดนอีกวะ <laughs> โอเค คือมันนัวมากเลยอะเกมนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนที่ชอบเล่นเกมแนวแบบ ยิงกันนัวๆอย่างเงี้ยน่าจะถูกใจมากครับเช่นผมเป็นต้น ไอ้อุ้ยโดน sniper กลัวปะล่ะเพื่อนผมเคยกลัวปะล่ะ ถามจริงเคยกลัวปะล่ะอุ้ยโดนเฉย <laughs> ไม่โดน ไม่โดนเพื่อนไกลไป สองตัวไปดิครับคว้าหมดไปแล้ว หมดไปแล้ว เอไม่โดนต้องซีเรียสครับปืนระเบิดเนี่ยผมว่า OP สุดละ จริงไม่ต้องเล่นแล้วก็บอกอื่นนะ อุ้ยอ้าวมีคนอยู่ด้านขวาโอ้แต่ดูสกอร์นะครับ33 33แล้วนะครับ ไอ้ โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดก่อนนี่อย่าปาระเบิดใส่หน้ามันบึ้มบัมบึ้มบัมไปเด็ กดค้างไปครับกดค้างไปกดค้างไป reload เย้ กระสุนหมดแล้วก็หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว แต่จะ40 คิวแล้ว <laughs> ชอบจังเลยกระบอกนี้ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งสนุกครับกระบอกนี้ XP ขึ้นอย่างไวเพราะฆ่ารัวๆครับ ห้องแสดงงานศิลปะผมว่าด่านเนี้ย แหละเพลินๆเพราะด่านมันแคบมาก มาเลยครับ มาเลยโยนไปก่อนเลยหนึ่งลูกหนึ่งลูก มาเปล่ายิงไปก่อน คือเล็งได้ด้วยนะ เล็งทำไมล่ะ อุ้ยไม่โดน มาเปล่าเกิดเปล่า อุ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วทำอะไรไม่ได้ไปเป็นปืนก่อน กดหัวไปก่อนกดหัวไปก่อน แต่กระสุนมันมีแค่4 นัดโอ้จริงๆ4 นัดก็โกงแล้วครับ <laughs> 4 นัดก็เยอะแล้วจริง โอ้ไปครับหนึ่งลูกไป อุ้ยกำลังจะยิงปุ๊เลย มันมาฐานเราอ่ะจะเอาเพื่อนฮะจะเอากดไม่โดนกดไม่โดนไม่เป็นไร โอ้ my god ไม่โดนโทษทีเข้าไปก่อนหนึ่งลูกเข้าไปก่อนหนึ่งลูก โอเคกระสุนหมดไป กลายเป็นสายระเบิดไปแล้วนะทุกคน <laughs> โอเค ไม่โดนกดค้างอ่ะไม่โดนอีกแล้วคือมันต้องเล็งจริงเนาะเกมนี้แต่กระบอกนี้ไม่ต้องเล็งก็ได้ครับ กดเข้าไปหนึ่งลูกไม่โดนอีกแล้ว อัดหน้าไปครับ นี่เราผสมผสานระเบิดเลยครับ <laughs> โผล่บ้าโผล่บ้าโผล่บ้า สายบนสายบนมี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  ผมว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามีปืนนี้นะครับจริงใครรู้มีปืนนี้หยิบมาเล่นครับคุณจะปั๊มเวลได้ไวมาก อะไรเพื่อนอะไรอะไร กดค้างไปก่อนคว้างหมดไปก่อนหนึ่งลูก อีกอ้าว กำลังปาระเบิดเลยอ่ะกำลังมันเลยมา อันนี้มันกว่าระเบิดอีกมา อุ้ยไม่โดน คว้างไปก่อน คว้างไปแล้ว reload เอ้ยไม่โดน คราวนี้เราโดนโอเค <laughs> ยิงผมได้เพื่อนเฮ้ยเขาปาอย่างแม่นเลยครับกระสุนสุดท้ายว่ะ last shot อะ last shot เหรอครับเพื่อน เอาไปก่อน หนึ่งลูกมาข้างบนมีอ่ะบนซ้ายมี ยิงระยะไกลไม่โดน แต่เนี้ยโดนครับสองตัวเลย <laughs> อ้าวยิงติดเพื่อน ไม่โดน กดค้างครับกดค้าง สองตัวไปดิ ขวามาเพื่อนเราเองโอเค โอ้ my god โอ้กระสุนมาเพื่อนแป๊บนึงกระสุนแป๊บนึง ทุกนัดของผมนี่คือเข้าเพื่อนหมดเลยฮะ มาปืนพกมันก็ได้มา ยิงผมเด้ยิงผมเด้เก่งจริงยิงผมเด้เปล่าหรอกผมจะเปลี่ยนเป็นปืนระเบิด <laughs> ตอบโจทย์ผมที่สุดแล้ววันนี้ <laughs> ระเบิดไปเลยเพื่อน มา รู้จักไหมมือระเบิด อู้ไม่โดนยิงไกลไปแต่จะชนะแล้วเนี่ยจะชนะแล้วเพื่อน อุ้ยระเบิด เข้าไปก่อนเข้าไปสองลูกเลย บึ้มไปครับบึ้มไปครับตัวสุดท้ายปะเนี่ยตัวสุดท้ายปะ ตัวสุดท้าย <laughs> โอ้โคตรมันเลยครับ มันจริง เลเวล8แล้วว่า9แล้วปะโอ้โห <laughs> อีกเกมแล้วกันอีกเกมนึงก็10พอดีอ่ะนี่มันปืนปั๊มเวลนี่หว่า Hanger X87 ด่านนี้ผมว่าปืนยิงระเบิดน่าจะเล่นลำบากอยู่นะ โอเค โดนปะ โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับยังยิงได้อยู่ข้างบน ข้างบนอุ้ยระเบิดอย่างนี้ก็โดนเหรอ โอเคอยู่นะ อุ้ย โอ๊ยอ้าวกำลังจะยิงเลย Weapon free คว้างไปก่อนหนึ่งลูกคว้างไปก่อนหนึ่งลูก อัดไปดิ เล่นสายระเบิดครับวันนี้ กระสุนหมดแล้วมีเมื่อกี้ผมเห็นปืนคู่อยู่ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะปืนมาอ้าวกำลังจะยิงแล้วโหเพื่อนเล่นลูกซองไง เพื่อนเล่นลูกซองไงคว้าไปแล้วคว้าไปแล้ว อ้าวกดผิดมันชอบมือมันชอบไปโดนไงอุ้ยกระบอกนี้ ยิงไปก่อนหนึ่งลูก ตายไหมให้ทายอุ้ยโดนด้วยไง เขาเรียกว่าคำนวณมาแล้ว คำนวณมาแล้วโอเคมาเฮ้ยกระบอกนี้เราจะเป็นในคลิปหน้าครับทุกคน กดไลค์กันเยอะๆครับเจอกันแน่นอนปืนโหดอยู่ปืนโหดอยู่ น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราวันนี้ขอปืนระเบิดก่อนอันนี้ปืนฟรีนะอันนี้ใครอยากเล่นก็เล่นได้เลยครับ <laughs> เขาแจกนะเหมือนเขาจะแจกนะอันนี้ ไงล่ะเราโดนคนขวายิงตายแล้วก็ได้ยิงซ้ายนะครับ <laughs> เกเลยเพื่อน ไม่โดน ข้างบนมีปะข้างบน ข้างบนมี อุ้ยทะลุด้วยเหรอกำแพงอ่ะเฮ้ย OP จัด <laughs> OP จังวะ สุดหมด เก็บปืนก่อน วิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนวิ่งก่อนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเพื่อนอยู่ข้างบน โอเคตาย reload โอเคความแม่นยำนี่100 เต็ม 100ฮะ โอเคมันต้องอยากเล่นปืนระเบิดเพื่อนข้ามผมหน่อยเร็วข้ามผมหน่อยเร็วข้ามผมหน่อยเร็วข้ามหน่อยเร็วข้ามหน่อยไงล่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่คือเล่นอะไรเนี่ยโยนเกมครับ throw เกม ไม่ throw เกมอ่ะแต่ผม throwing grenade มา มา เอาไม่โดน แม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วสองลูก เปลี่ยนมา ไม่โดน อัดหน้าเลยครับเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มอุ้ยไม่โดน มาเปล่ามาเปล่าขวามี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  <laughs> เจอลูกซองหยิบลูกซองมาแล้วไม่หยิบลูกซองคนหนึ่งมาแล้ว โอเค อัดหน้าไปครับ อุ้ยปืน กลคู่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ อัดอ้าวยิงตัวหน้าโดนตัวหลังขอบคุณครับ อาริกาโตโกไซมัสซื่อเลยโอเคมา reload มา ไม่โดน ข้างในมีข้างในมีหมดเวลาพอดีเลยฮ่า ดูเดือดจริงๆครับ <laughs> เฮ้ยมันเป็นปืนผมว่าเป็นปืนที่ OP มากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับ nerf อะไรยังไงเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ยิงสนุกครับสำหรับปืนในส่วนของกระบอกนี้เนาะ ผมบอกแล้วเรื่อง10พอดีเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Grenade Launcher GL9 ครับก็เป็นหนึ่งปืนที่คือยิงมันมากเป็นปืนพกที่ดีเลยนะครับก็ควรใช้ใครอยากเล่นเกมนี้อยากเล่นเอาแบบหยิบปืนพกมาสู้เนี่ยผมก็บอกเนี้ยตอบโจทย์นะฮะโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเปย์ปืนกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันทุกคนสวัสดีครับ